กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี อาจจะมาแถลงข่าวในเรื่องเกี่ยวกับ ชี้แจงเรื่องข้อกล่าวหาของปปช ซึ่งวันนี้ดิฉันเดินทางมาพร้อมกับคุณทศพลเพ็งส้มและดร.พัฒมนเพ็งส้มนะคะ เพื่อมาร่วมกันชี้แจงและตอบข้อซักถามทุกประเด็นต่อสื่อมวลชนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตในประเด็นที่สำคัญก็คือว่า เอาเรื่องบัญชีทรัพย์สินก่อน นะครับบัญชีทรัพย์สินเนี่ย ของสสปรินาเนี่ย โดนอยู่สามเรื่อง นะครับที่ให้ชี้แจงก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือ เรื่อง หนี้นะครับมีการกู้ยืมหนี้สินกัน นะครับทางสสปรินาเนี่ย เรื่องแรกเรื่องหนี้สินนะครับเรื่องที่สอง เรื่องเกี่ยวกับการตีราคาพระ นะครับแล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยเรื่องภปทห้า เรื่องแรกเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ หนี้สินเนี่ยก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีซึ่งเราก็ชี้แจงปปชแล้วว่าเรามีหลักฐานการกู้ยืมแต่เนื่องจากตัวจำเลยเขานะครับที่ ชี้แจงนะครับร่วมกับเอกสารที่ปปชเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เป็นหนี้มันก็เป็นเป็นประเด็นก็ทางทีมนายก็จะไปฟ้องดำเนินคดีในคดีแพ่งเพื่อให้ยืนยันว่า มีหนี้สินระหว่างสสปรินากับคนที่กู้ยืม ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเรื่องทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องพระเนี่ย เนื่องจากว่าพระชิ้นนี้นะครับได้ท่านสสเนี่ย ได้มาจากสามีนะครับซึ่งสามีก็บอกเป็นราคาเท่านี้ ทางสสปรินาเนี่ยก็ทำบัญชียืนยันไปตามราคาที่สามีบอก ซึ่งพระชิ้นนี้นะครับหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเนี่ยก็ยังไม่มีการซื้อขายกัน เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยเชื่อ ตามที่ สามีบอกไว้ ส่วนประเด็นที่สำคัญก็คือที่สงสัยคือว่าบปทห้า ปปทห้าเนี่ย เนื่องจาก การชี้แจงตอนนั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของท่านสสเนี่ยพิมพ์เอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับใบบปทห้าทั้งหมด ปรากฏว่าเราก็ไปตรวจสอบดู มีรายการที่ซ้ำกัน เช่นอาจจะรายการที่หกสิบเอ็ดซ้ำกับรายการที่เจ็ดสิบสามอย่างเงี้ยเราก็ชี้แจงปปช ฉะนั้นกระบวนการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ย คงไม่น่ามีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเราชี้แจงตามเอกสารที่ปรากฏ นะครับเราไม่ได้ว่าเอาของคนอื่นมาชี้แจงหรือเราไม่มีแล้วเราบอกเรามีตามเอกสารที่ ถืออยู่ในมือก็คือเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับใบปปทห้าทั้งหมด อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาก็คือเรื่องจริยธรรม เรื่องจริยธรรมเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าตกลงนะครับตอนนี้ทางท่านสสปรินาเนี่ย ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าจริยธรรมที่ถูกปปชเนี่ย อ้างว่าเราผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในประเด็นไหน ก็เรียนก่อนว่าจริยธรรมเนี่ยก็เหมือนกับข้อบังคับ ว่าการประพฤติปฏิบัติตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องทำยังไงนะครับมีจริยธรรมทั่วไปมีจริยธรรมร้ายแรง ถ้ามีการดำเนินการ ที่ปปชเห็นว่าเป็นจริยธรรมที่ร้ายแรง ก็ไปใช้มาตราสองสามห้าของประมวลของรัฐธรรมนูญ ยื่นต่อศาล เรื่องนี้เรื่องสองเรื่องนี้ ไม่ต้องผ่านพนักงานอัยการ นะครับปปชสามารถใช้ดุลพินิจได้ โดยที่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมปปชทำหนังสือถึงศาลฎีกา นะครับและส่วนเรื่องบัญชีทรัพย์สินปปชก็ทำเรื่องคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างอย่างคุณนาทีไปนะครับ และส่วนเรื่องเกี่ยวกับคดีบุกรุกที่ดินนะครับที่ทางปปชส่งกลับไปที่เดิมเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นสำนวนว่าเขาส่งกลับในประเด็นไหนซึ่งเราเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมไป นะครับ มีใครสงสัยเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมครับ
ประเด็นเรื่องของ การเข้าไปชี้แจงนะฮะเห็นบอกว่าทางปปชบอกว่าไม่สามารถเข้าไปชี้แจงได้หลังจากนี้เราตรงนี้ต้องเตรียมอะไรไปเพื่อพิสูจน์ความ
เออตอนนี้ที่เตรียมมันคือเอกสารสัญญากู้เช็คและก็หลักฐานทั้งหมดในประเด็นแรกนะครับที่มีการกู้ยืมอันที่สองก็คือรูปภาพของพระที่เรามาแล้วที่เราได้มาแล้วก็บัญชีทรัพย์สินที่มีการแบ่งแยกกันเพราะตอนบัญชีทรัพย์สินเนี่ยเราไม่ได้ ท่านสสเนี่ยไม่ได้กำหนดนะครับว่าหลักทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ ได้จากคำบอก กล่าวของอดีตสามีว่าอันเนี้ยองค์เนี้ยราคาเท่านี้ นะครับแล้วส่วนของบัญชีปปทห้าเนี่ยเราก็เอาบัญชีที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ยมาเปรียบเทียบว่าข้อไหนกับข้อไหนเหมือนกันข้อไหนกับข้อไหนเหมือนกัน นะครับไม่มีไม่มีเอกสารนอกเหนือจากที่เคยแจ้งปปชเลย นะครับเพียงแต่ไปอธิบายท่านเองว่าทำไมนะครับเอาเอกสารนะครับที่ยื่นปปชมันซ้ำกัน พอมันซ้ำกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ฉะนั้นเราไปอธิบายท่านเองว่าเอกสารข้อไหนมันซ้ำกันและมันเป็นแปลงเดียวกันเท่านั้นเอง เพราะเราไม่ได้รวมโฉนดคือคำว่าไม่ได้รวมโฉนดหรือคือคือไม่ได้รวมว่าจำนวนไร่เท่าไหร่ ก็คือยื่นไปทั้งหมดคือเอกสารทั้งหมดมีเท่าไหร่ก็ให้ปปชทั้งหมดเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินของท่านสสปรีนา นะครับ
มีมีมีกี่รายการครับที่ดูแล้วมันมันซ้ำกันโดย
เออ
มันเราไม่ได้เจตนาไม่อะไรตรงนี้
เยอะครับ
หลายรายการเลย
เดี๋ยวอย่างนี้ครับเดี๋ยวพอผมทำบันทึก นะครับแจ้งปปชผมจะส่งให้นักข่าวดูจะได้สบายใจว่าอะไรบ้าง ง่ายเลยเพราะว่าอันนี้เป็น เปิดเผยได้อยู่แล้ว คือคือเราจะได้บอกเลยว่าบัญชีทรัพย์สินเราเนี่ยนะครับที่เรายื่นไปมีอะไรบ้างและเราชี้แจงมียังไงบ้างมันก็จะง่าย นะครับสมมติว่าแจ้งบัญชีโทษนะครับเดี๋ยวผมก็ดูนิดหนึ่ง อย่างบัญชี ทรัพย์สินเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับบปทเนี่ย บางบางอันเนี่ย มันเห็นชัดเลยว่า ชุดเดียวกัน นะครับ อาจอาจจะยกตัวอย่างลำดับที่สิบหกตกกับตกไปเหมือนกับลำดับที่สี่สิบเป็นแปลงเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่นี้ก็มีปัญหาว่าแล้วทำไมไม่ไม่ ชี้แจงไปทำไม ถูกไหมครับตอนนี้ก็คือเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเขาคิดว่าเอกสารทั้งหมดทุกฉบับเนี่ยที่เรามีเนี่ยต้องแจ้งปปชหมดแต่นี้เราก็อธิบายว่าเอกสารนี้มันซ้ำกัน เราไม่มีการครอบครองเพิ่ม
แปลว่าสิ่งที่จะไปอธิบายกับปปชก็คือหมายถึงว่าขาดเจตนาในการที่จะแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแยกก่อนนะไม่ได้ขาดเจตนาในในการแจ้งนะเราเพียงอธิบายว่าทำไมเราต้องแจ้งแบบนี้ เราไม่ได้แจ้งบัญชี คือเท็จเนี่ยคือเอาของคนอื่นมาแจ้งเป็นของเรา กับ เราไม่มีแล้วเราบอกว่าเรามี นะครับคือแจ้งบัญชีเท็จก็คือว่าเราไม่มีทรัพย์สินตัวนี้เลยแล้วเราบอกว่าเรามี กับเอาของคนอื่นมาแล้วเราบอกว่าไอ้เนี่ยฉันมีเพิ่ม เพราะส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นที่สงสัยกันเนี่ยเรื่องพระ ผมก็คุยกับทางรัฐมนตรีหลายคนว่าเขาเช่าพระมาสามล้านสี่ล้านเนี่ย แต่ในท้องตลาดอาจจะสิบล้านก็ได้ อันเนี้ย เราก็บอกว่าเรามีอะไรบ้าง ฉะนั้นปปชสามารถตรวจสอบทรัพย์สินได้เลยนะครับว่าท่านสสปรินามีทรัพย์สินอะไร ฉะนั้นน่ะทรัพย์สินที่เราแจ้งไปเนี่ยทุกฉบับมันมีหมด ทุกเอกสารมันมีตัวตนหมด นะครับที่เขากลัวก็คือว่าเอาเอกเอาไม่มีทรัพย์สินแต่ไปบอกว่าอันนี้มีทรัพย์สินเช่นเรื่องหนี้ บางคนบอกเนี่ยฉันมีเป็นเจ้าหนี้อยู่นะครับสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านแต่ปรากฏว่าเขาไปถามคนที่เป็นลูกหนี้แล้วเป็น เป็นลูกหนี้สสปรินาไหม ก็ตัวลูกหนี้บอกว่าไม่เป็นเพราะอะไรเขาสู้คดีกันอยู่ เสร็จแล้วเราก็ให้ทีมทนายไปดำเนินการฟ้องร้องเป็นคดีแพ่ง ตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารอยู่เพราะเรื่องทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สถานีตำรวจเราไปแจ้งความตามพรบเช็คเพราะตัวลูกหนี้คนนี้ที่อ้างว่าไปเป็นหนี้เนี่ย จ่ายเช็คชำระหนี้คุณปรินามา นี่คือหนี้ นะครับ
กรณีการไปชี้แจงกับปปชถือว่าเป็นการไป ไปแก้ข้อกล่าวหาเลยไหมหรือว่าเข้าไป ให้ข้อมูล
คืออย่างนี้ครับตอนนี้พอปปชเนี่ยมีอยู่สองส่วนส่วนแรกพอเห็นเอกสารเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าอันนี้มีมูลและชี้เลย ที่ผมยังเอกสารเนี่ยที่ที่ ที่จะให้ไปชี้แจงเนี่ยผมยังไม่เห็นเพียงแต่ว่าเรารวบรวมเอกสารแค่สามประเด็น สามประเด็นที่ทางสอบถามท่านสสปรินามาเนี่ยมีอยู่สามประเด็น แต่ที่กังวลก็คือเรื่องจริยธรรม คือจริยธรรมเนี่ยเราไม่รู้ว่าตกลงปปชเนี่ยเขาชี้จริยธรรมร้ายแรงในหมวดไหน ถ้าในหมวดหนึ่งเนี่ยมันเป็นจะเป็นจริยธรรมที่ร้ายแรง นะครับ
อยากอยากถามคุณปารีณาครับว่ามองเรื่องการดำเนินการของปปชอย่างไร แล้วก็ยังคงมีความมั่นใจอยู่มากน้อยแค่ไหนอะครับ
มองเรื่อง มองเรื่องอะไรนะคะไม่ได้ยิน
การดำเนินการของปปชที่มีมาในตรงเนี้ยเรามองมองตั้งความสังเกตยังไงยังไงบ้าง
อ๋อถ้าปปชสงสัยก็มีสิทธิ์ที่จะสอบถามเพื่อให้ทางดิฉันไปชี้แจงเพิ่มเติมอย่างกรณีนี้อย่างเงี้ยคือดิฉันแจ้งไปในทรัพย์สินนะคะว่านายกประทีปมีพรบูชาเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะคะคือเขา เขามายืมตังไป นะคะแต่พอปปชไปตรวจสอบเนี่ยนายกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยืมในบรรยากาศที่มีการเซ็น สัญญาเงินกู้เซ็นเช็คโอนโอนบ้านโอนลอยบ้านมาแล้วนะคะ แต่เขาก็บอกเขาสู้ว่าเขาไม่ได้ตังค์แต่เขาทำทุกอย่างให้หมดเลยครบกระบวนการแล้วเรื่องเนี้ยก็ตามที่ท่านทศพลก็แจ้งไปแล้วว่าดิฉันก็มีการไปดำเนินคดีพรบเช็คตั้งนานแล้วนะคะที่สภ.โพธารามแล้วเรื่องนี้ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกทั้งท่านทศพลก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมเอกสารเนี่ยไปไปสู้ในทางแพ่งด้วยซึ่งซึ่งปปชเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เห็นส่วนนี้ส่วนของการต่อสู้คดี ในในกระบวนการยุติธรรมส่วนนี้ก็เป็นเพียงปปชก็จะเห็นภาพแค่ว่าดิฉันแจ้งทรัพย์สินว่านายประทีปเป็นหนี้ดิฉันเจ็ดล้านเจ็ด ใช่ไหมคะส่วน พอไปตอบสอบสอบถามนายกประทีปนายกประทีปก็บอกว่าไม่ได้เป็นปปชก็เห็นภาพแค่นี้เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีข้อสงสัยซึ่งทางดิฉันแล้วก็ท่านทศพลท่านดร.ภัทรมนก็ยินดีที่จะรวบรวมพยานเอกสารหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปชี้แจงทุกประเด็นที่ถ้าปปชสงสัยนะคะ เพราะว่าเขาก็เห็นแค่มุมมุมนี้ค่ะ
ก็คือยังยังมั่นใจว่าชี้แจงแล้วก็ยังสามารถชี้แจงอันนี้ได้ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วแต่ปปชไม่ทราบมั้งค่ะเพราะว่า ปปชงานเยอะนะคะถ้าถ้าเราไม่เอาเอกสารไปให้ท่านดูปปชก็ไม่เห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะเห็นแค่คำให้การของทั้งสองฝ่าย
คือคือมั่นใจทั้งเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็กรณีการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จตามที่ปปชกล่าวหาเนี่ยแสดงว่าคุณปรีณาเองมั่นใจทั้งสองเรื่องว่าไม่ไม่ผิดอย่างนั้นนะ
อ๋อไม่ได้ยื่นเท็จค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องชี้แจงให้ปปชรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพราะถ้าปปชสงสัย ปปชก็ตั้งคำถามมาอย่างเงี้ย ก็ต้องไปชี้แจงให้ปปช เห็นภาพทั้งหมดนะคะ
แต่แต่เหมือนว่าแต่เหมือนว่าทางปปชจะจะตั้ง
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้อกล่าวหาในลักษณะว่าเป็นการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จนะ
ไม่ได้จงใจค่ะ เขาก็เป็นหนี้จริงๆค่ะ ก็ไปว่ากันที่กระบวนการยุติธรรม แต่ดิฉันก็ยืนยันว่าเขาเป็นหนี้ดิฉัน เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ดิฉันเงี้ย มันก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว แล้วมันก็มีหลักฐาน เยอะเป็นเอกสารเลยค่ะ ใบแจ้งความหรืออะไรก็อยู่ที่อัยการเยอะ อยู่ที่โรงพักเยอะนะคะ
ปปชให้ไปชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในเมื่อไหร่ครับผม
ประมาณ
คือตอนนี้เรารวบรวมเอกสารเนี่ยน่าจะวันพฤหัสเนี่ยเราไปชี้แจงสองข้อก่อนนะครับก็คือเรื่องเงินกู้กับเรื่องราคาทรัพย์สินส่วนเรื่องปปทเนี่ยกำลังรวบรวมแล้วก็เพราะต้องเอาเอกสารที่ทางอบตที่ออกเอกสาร ไปปปทให้นะครับไปรวบรวมมายืนยันว่าเป็นเอกสารราชการเราไม่ได้ทำขึ้นเอง นะครับ ส่วนเรื่องจริยธรรมที่เป็นกังวลเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วนะครับเรื่อง มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยที่เขาอ้างอ้างว่า มาตรฐานจริยธรรมที่อันเป็นอุดมการณ์พวกเนี้ยเราก็กำลังให้ทีมทนายก็ดูอยู่ว่าตกลงเนี่ยถ้าปปชเขามองว่าเรา ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยร้ายแรงในประเด็นไหนบ้างนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าไงเหมือนข้อบังคับ ที่สสก็ดีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเนี่ยต้องต้องปฏิบัติแต่นี้เราบอกเราดูว่าเขาชี้แจง ถ้าปปชแจ้งมาว่า จริยธรรมที่ท่านสสปรีณาเนี่ยนะครับผิดจริยธรรมที่ร้ายแรงเนี่ยในประเด็นไหนในประเด็นไหนเราได้ชี้แจงได้ว่าเราไม่ได้ผิด
ในในวันพฤหัสนี้ที่คุณปารีณาจะไปชี้แจงเรื่องของเงินกู้กับเรื่องของราคาทรัพย์สินเนี่ยจะไปด้วยตัวเองหรือว่าจะส่งเอกสารชี้แจงไปอะครับ
เอาส่งเอกสารครับ
ส่งเอกสาร
ส่งเอกสารครับตอนนี้พอส่งเอกสารเนี่ยพร้อมทั้งอธิบาย นะครับว่ามีเอกสารแต่ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปปชเนี่ยประสงค์ที่จะให้เราชี้แจงเพิ่มเติมนอกเหนือจากเอกสารเนี่ยเราก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ
ถามถามถึงคดีอาญานิดนึงฮะที่ปปชส่งเรื่องกลับไปที่บกปทสเนี่ยตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วครับ
อันนี้ยังยังไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าเอกสารเรายังไม่เห็นว่าปปชเขาส่งไปเมื่อไหร่ นะครับ
แต่เหมือนส่งกลับไปแล้วถูกไหมฮะ
ยังยังไม่ทราบเลยครับเพราะถ้าเกิดส่งกลับไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะทางสสปรินาเคยยื่นร้องขอความเป็นธรรมไว้ ร้องขอความเป็นธรรมก็คือว่าให้ตำรวจไอ้ที่ที่ดูแลทรัพย์สินเนี่ยบดสเนี่ยบกบดสเนี่ยเรียกว่าคือให้ไปสอบ ข้อเท็จจริงเนี่ย รอบๆที่ดิน ว่ามีการ ออกโฉนดที่ดินไหมมีการดำเนินคดีกับคนอื่นนอกเหนือจากสสปรินาไหม นะครับเพราะมันมีคำสั่งของคสชไว้นะครับตอนที่มีการประกาศไว้เกี่ยวกับเรื่องการครอบครองที่ดินของไอ้สปกนะครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ
ราคาเท่าไหร่ เป็นประเด็น
ออนไลน์ เขาบอกว่าเขาขาดอีกสิบเสียงเห็นเลขาเขาอะชัยธวัฒน์ เอ่อ
อะไรอ่ะ
วันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละพี่ ครับ
โดนเพราะอะไรเขาเขา ราคาราคาไม่ตรงจริงหรือว่าอะไรไง
อ๋อเหรอฮะ
ไม่
พระอะไร
เราไม่รู้ไงคือเหมือนกับ เหมือนเหมือนที่บอกอันนี้ร้อยหนึ่งก็บอกว่าร้อยหนึ่ง
ไม่พระพระอะไรอ่ะพระ
เราก็ไม่รู้นะ
<laughs> ผมไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าเข้าใจว่าขาดอีกสิบเสียงนะฮะ
เราเตรียมนะ
ถ้ารวมกับฝั่งประชาธิปัตย์
ช่างช่างช่าง ปรินา
ก็ประมาณนั้นพี่
แจ้งราคาเท่าไหร่แล้วเขาไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวลองลองลองสอบถามให้ครับ
แจ้งเราแจ้ง สองล้านห้าครับเขาเชื่อว่าราคามันแพงกว่านี้
ครับครับ ครับครับ
คือ
ครับ
สินตรงที่ว่าปปชไปเอารูปถ่ายของของเมื่อปีห้าหกที่ตอนนั้นแจ้งแจ้งบัญชีทรัพย์สินให้กับสามีส่งไปยังไม่ได้ส่งด้วยอ้างถึงเฉยๆ
อืม
อ้างถึงโดยไม่มีการส่งอ้างถึงบัญชีเก่า ก็เขาปปชเขาก็เลยเรียกไปชี้แจงว่าทำไมรูปมันถึงไม่ตรงให้เราเอาพระจริงไปให้ดู
อ๋อรูปรูปไม่ตรงปก
เออรูปไม่ตรงแค่นั้นเองแต่ว่าแต่ว่า สิ่งที่เขาครอบครองเนี่ยเขาครอบครองตอนที่อยู่กับสามีเนี่ยปีปีห้าหกเนี่ยมีแต่พอพอมาตอนเนี้ยพระพระที่เหลืออยู่ก็คือสามีแบ่งอะไรให้ไว้ก็คิดว่าเป็นอันนั้นเพราะดูไม่เป็นอยู่แล้วเราดูไม่เป็นอยู่แล้วเราก็เลยตีราคาตามที่อันนั้นที่เคยแจ้งไว้
สองล้านห้า
ใช่
สมเด็จแปรบางขุนพรหม
เราเคยแจ้งไว้ใช่เราเคยแจ้งไว้อย่างนั้น เราก็แจ้งไปเขาก็ให้เราชี้แจงเราก็สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงได้ว่าคือห้าหกเนี่ยยังไม่ได้อยากขาดจากสามีอยากขาดเมื่อธันวาห้าเจ็ด
ครับ
แล้วเมื่ออยากขาดแล้วเนี่ยสามีก็เป็นคนเอามาแบ่งให้เราซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าพระองค์ไหนเป็นองค์ไหนเพราะสามีเขามีพระเยอะเราก็เราก็เข้าใจว่าอันเดียวกับปีห้าหกเป็นอันเดียวกัน แต่เราพอเราไปดูบอกว่ารูปไม่ตรงแต่รูปใหม่เนี่ยเราไม่ได้ส่งนะเราไม่ได้ส่งเราอ้างบัญชีทรัพย์สินเดิมปกติเนี่ยเวลาเรายื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยยื่นครั้งเมื่อปีห้าหกพี่ก็อ้างได้ว่าอ่าใช้รูปถ่ายของปีห้าหกแค่นั้นเอง ก็คือเกิดความสับสนเกิดความสับสนคือไม่ได้ไม่
อ๋อหมายถึงรูปไม่ตรง
ได้จงใจ ไม่มีความจงใจในในการที่จะไปยื่นบัญชีและและตรงเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินที่สามีแบ่งมาเราก็ต้องการให้ลูกเราไม่ได้ประสงค์จะจำหน่ายหรือทำเชิงพาณิชย์ไม่ใช่
อืมคือรูป ครับ อืม อันนี้อันนี้เราก็คือเอา เอารูปใหม่ที่นั่นถูกต้องไป ไปชี้แจงอีกทีหนึ่ง
อ่าต้องเอาเอาพระพระจริงนั่นแหละไปชี้แจง
ยืนยัน แล้วก็ยืนยันว่าเราเราไม่ได้
ครับ
จำเพื่อจำหน่าย
ครับ
ยืนยันเลยใช่ครับ
เราไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์แบบคนอื่นเขาที่ตั้งราคาไว้สูงๆอะไรเพื่อไปจำหน่ายมันเป็นทรัพย์สินที่ ทางสามีเขาคงให้ไว้กับลูกชายเพราะว่าแต่เราแต่เราก็เราก็ให้กับลูกชายเหมือนกันเพราะเราไม่มีอาชีพเราก็
ที่เป็นห่วงก็คือปปชกังวลว่า ไปจำหน่ายหรือเปล่า
อ่าไปจำหน่ายเหมือน
อาใช่
อืม
ตั้งไว้สูงๆเพื่อเอาเงินมาใส่ตรงนู้นตรงนี้
อืมปั่นราคาไม่ใช่นะอืม
แต่แต่หมายถึงตัวตัวตัวพระพระเครื่องอะค่ะมันคนละคนละองค์กับที่ที่ที่เราแจกใช่ไหมคะ
เอาองค์หนึ่งองค์หนึ่งอ่ะใช่เลยอีกองค์หนึ่งผิดกันนิดหน่อยแต่เป็นนางพญาเหมือนกันแต่ไม่รู้มันแบบหลายแบบอะมีหลายแบบซึ่งเราดูไม่เป็นหรอก
อืม ครับ
คือเราไม่รู้
เราไม่รู้
เรา ไม่รู้ว่าตอนแรกมัน
อ่า
แจ้งว่ายังไงบ้าง
แล้วแจ้งว่ายังไงเราก็ไม่รู้เพราะไม่เห็น
สมเด็จก็มีหลายแบบนางพญาก็มี
มันไม่เห็น
รูปไม่ตรงปก
หลายแบบ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ
อืมแต่ภาพไม่ตรงกับของจริงที่ที่เรามีอย่างเงี้ย
อืม
ภาพภาพไม่ได้ยื่นภาพไม่ได้ยื่น
อ๋อไม่ได้
เอาของเก่าพี่ออ
เลยใช้อ้างของเก่า
ยื่นอ้างของเก่า
อาเอาของเก่าอา
ใช่ไม่ได้ยื่นไม่ได้ส่งอะไร
เป็นการอ้างของ
อืม
เลย
เก่า
ไม่ได้ส่งอะไรเลยแค่พิมพ์ไปตามเดิมอ่ะสมมติพิมพ์เมื่อปีห้าหกนี้ก็พิมพ์
เหมือนกัน
ลอกลอก
ซ้ำปีห้าหกลอกแล้วก็อ้างรูปภาพเดิมยังไม่ได้ส่งไม่ได้
อืม
โดยอ้างอิง
ยื่นอะไรทั้งสิ้นอ่า ไม่ได้อ้างอะไรทั้งสิ้น
จาก ของเก่า
เดี๋ยวว่าเขาจะให้เราแสดงเป็น
ทรัพย์สินเดิม
จากทรัพย์สินเดิมที่
ทรัพย์สินเดิม
อ้างอิงจากบัญชี
ได้จาก
อ่า
ทรัพย์สินเดิม
อ้างจากบัญชีทรัพย์สินเดิม
บัญชีทรัพย์สินเดิมเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ใช่ ซึ่งซึ่งมีมีอยู่จริงก็ไปตรวจสอบกับสามีได้
ที่ เคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้
อ่าเมื่อตั้งแต่ปีห้าหก
คือทรัพย์สินทั้งหมดมี
อืม
แล้วทำไมอยู่ๆไอ้ลูกหนี้มันมาถึงบอกว่ามันไม่ได้เป็นหนี้อะ
ใช่ไหมเพราะ อ้าวเขาสู้คดีพี่อ้อ
อ้าวมันสู้คดีเนี่ยมันจะชักดาบว่า
ชักดาบ
มันมันมันคล้ายๆพี่อ้อพี่อ้อจำคดีเรื่องเสได้ไหม
อารมณ์เสียว่ะ
เคยยืมตังค์
เออ
เหมือนเสนันน่ะตอนนั้นที่
เคยเคยถูกยืมตังค์ว่าเราไม่อยากจ่ายอะ
ที่เสนันบอกว่าที่ปปชเขาไม่เชื่อว่าเป็นเป็นหนี้ถ้าตอนนั้นเสฟ้องคดีก็จบ เออ
เพราะเพราะเราดำเนินคดีกับเขามาตลอดอยู่แล้วเพราะเขาเบี้ยวจริงเขาเซ็นเช็คไว้ให้ก็เอาเช็คเช็คที่ตัวเองปิดบัญชีแล้วมาจ่ายให้เราอีกก็คือจงใจฉ้อโกงอ่ะแต่เรายังไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เราก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
อัน อัน อันนี้นี่คือเป็น เจ็ดล้านเจ็ด อันนี้ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของซื้อขายและบ้านเงินกู้อ๋อเงิน
เงินกู้ ไม่เงินกู้
ไม่เอา
เป็นสัญญาเงิน
กู้อ๋อเป็น
คือกู้กู้
กู้
เป็นเงิน
กู้
กันเจ็ด
กู้นะ
ยืม
อ๋อมากู้ดิฉัน
แล้วก็เซ็นมอบอำนาจ
เงินกู้อ๋อ
กู้แล้วแล้วคือเขาเอาอะไรมาวางค้ำอะคะ
มา
ก็เซ็นเช็คไว้ให้แล้วก็บ้านพร้อมที่ดิน
ที่ดิน
อ๋อ เอาบ้านมามาค้ำ
อื
เรามีโฉนดมีหลัก
ม
มีเช็คด้วยเช็คก็เด้ง
ฐานอะไรหมดอ่า เช็คเราก็เข้าบัญชีแล้วก็เด้งเราจึงต้องฟ้อง
อืม
เด้งก็ไปแจ้งความ
คดีไง ก่อนที่จะไปแจ้งแจ้งบัญชีทรัพย์สินด้วย
อืม
แล้วไปบอกปปชไม่ได้เป็นหนี้
อ่า แล้วปปชไปถาม
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเราอย่างแต่บ้านอะไรอย่างนี้เราสามารถโอนโอนได้ไหม
ก็โอน
โอนลอยแล้วอะถ้าสมมติว่าโอนลอยแล้ว
ออนไลน์เราก็โอนได้แต่เราไม่อยากทำแบบนั้นเราต้องการเงินคืนเราไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเอาเอาหนังสือมอบอำนาจไปทำเองอะไร
แต่มันเป็นพระเดิมเราก็
บอกว่าเป็น
วุ่น
อ้างอิงจากของเดิมตั้งแต่
ปลอมอีก
เออ
ปีห้าหก
ก็อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง
เอานี่เอานี่ล้วนๆก่อนเนี่ย
เรานี่ของเราล้วนๆที่มันเป็น
ใช่ตั้งแต่ปีห้าหก
เอานี่เสร็จก็ไปขอยัด
สัญญากู้อะ
ไม่ที่เหมือนกัน
บ้านไว้
ว่าถ้าเราไปโอนเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไปยักยอกอะไรเขาอีกอะไรอีกเดี๋ยวมีปัญหา
ก็เคยขอร้องให้เขาผ่อนชำระบ้างอะไรเงี้ยเท่าที่มี
อืม
อ๋อ
กำลัง
ตั้งแต่เมื่อไหร่อันอันนี้
อ๋อเขาเคยเคย
เขาไม่เขาไม่เขาไม่เอาอะไร
หลายปีแล้วแล้วเขาปัจจุบัน
หลายปี
หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
เขาเป็นนายกอบตไม่ตอน
เขาเป็นนายกอะค่ะ
นายกของอบต
นายกประทีปพรประชิดมีพรบูชาตามที่ปปชเขา
อืม
มีแสดงบัญชีทรัพย์สินในเว็บไซต์อ่ะ
ก็
ก็เจ็ดล้านเจ็ดแสนก็ทุกเจ้าที่มายืมสองล้านสองล้านสองล้านเขาก็ยอมรับหมดเพราะเขาพยายามชำระอยู่ก็เป็นหนี้จริง
ครับ
สองสอง
เงี้ยมีคนเดียวที่ไม่ยอมรับหนี้ก็คือนายกประทีป
ก็คือเขามีเจตนาไม่ใช้ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็เลย ปปชก็แบบ เขาก็เห็นภาพว่า
ปปช ให้เราไปชี้แจง
ทางนี้บอกเป็นทางนี้บอกไม่เป็นแต่ก็เขาไม่เห็นภาพที่เราไปฟ้องร้อง
ไม่เป็นก็เลยงง ครับอ๋อก็ไม่มี
อะไรกัน
อืม
อันนี้มันเป็นคดีตั้งแต่ปีไหนนะคะที่เราแจ้งความ
ก็พักหนึ่งแล้วค่ะจำไม่ได้ต้องไปดูเอกสาร
แต่ก่อนแต่ก่อนยื่นบัญชีทรัพย์สิน
เนี่ยที่ เนี่ยที่น้องถามเนี่ย
อ่า
ที่ที่กำลังบอกไงว่า
ก่อนหรือหลังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูวันแจ้งความ
อันเนี้ยที่แจ้งบัญชีปเอปปชห้าเนี่ย
รายการที่ผมซ้ำกัน
ซ้ายชายมันซ้ำกันไง
อ่า